ซีรีส์จากญี่ปุ่นล่ะ
ซีรีส์ญี่ปุ่น
ใช่เคยดูไหม อืม
ไม่ค่อยจะไปดูอย่างอื่นมากกว่า
อ๋อเหรอดูอะไรดูอะไร
การ์ตูนดูการ์ตูนที่ใจคิดอะไร
อ๋อการ์ตูนดูการ์ตูนโอเคดูการ์ตูนอ่ะกลับมาที่ซีรีส์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไกลอ่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ มันนี่พอดแคสต์ครับ
Money Heyha Podcast ครับสวัสดีนะครับพี่จ๋าย
สวัสดีครับชัยชัยครับปกติเนี่ยหากเราพูดถึงซีรีส์เนาะเราจะนึกถึงเกาเกาหลีซีรีส์ซีรีส์จากเกาหลีจะมีความโรแมนติกอ่า
อืม ใช่ซีรีส์เกาหลีปกติเราจะดูซีรีส์เกาหลีถูกถูก
แต่ถ้าเป็นซีรีส์จากญี่ปุ่นล่ะ
ซีรีส์ญี่ปุ่น
ชัยเคยดูไหม อืม
ไม่ค่อยจะไปดูอย่างอื่นมากกว่า
อ๋อเหรอดูอะไรดูอะไร
การ์ตูนดูการ์ตูนที่ใจคิดอะไร
อ๋อการ์ตูนดูการ์ตูนโอเคดูการ์ตูนอ่ะกลับมาที่ซีรีส์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไกลอ่ะซีรีส์ถ้าเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นชัยเคยดูไหมช่วงนี้
ไม่ค่อยครับไม่ค่อย
อืม
อืมแต่ที่จะมีเรื่องหนึ่งก็มีที่เคยดูที่ผ่านมาจะเป็น Children Game ครับพี่จ๋าที่เราเคยดูมาแล้ว
อ๋อซีรีส์เกม เออใช่ใช่ใช่พี่ก็ลืมเนาะว่าเออเออมันเคยออกมาแล้วแล้วพี่ก็เคยดูแล้วเหมือนกันแต่เร็วๆนี้มันมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งออกมาชัยพี่เลย
อืม ใช่ครับ เรื่องอะไรล่ะครับ
อยากชวนชัยไปดูนิดนึง
อืม
ชื่อเรื่องมันอาจจะอ่านยากนิดหน่อยมันวิวอนวิวอนมั้ง
อืม Vivant
วิวอน V V I V A N T เออเป็นภาษาฝรั่งเศสละกันเนาะ
ลิ้นลิ้นจะ กระดกหน่อย อ่า วิวานนะอ่าโอเคอ่าอ่าโอเคลิ้นพันกันนิดนึงนะครับมันเป็นซีรีส์เกี่ยวกับอะไรเหรอครับพี่จ่าย
วิวาน ครับ อ่าวิวานเนี่ยเขาจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับอ่ามนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งที่ชื่อว่ายูสุเกะโนกิ
อ่า อ่าโนกิอ่าครับ
อ่าเป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งที่ชีวิตธรรมดามากๆเรียกว่า
อืม
low profile ไม่มีความเด่นเลย nobody เลยครับเป็นคนทำงานทั่วๆไป
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
แต่แล้วก็มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับโชคชะตาชีวิตเขา
ว้าวเป็นไงครับ
เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วอย่างมากๆที่ชีวิตแต่เป็นชีวิตในชีวิตที่แย่ลงครับแย่ลง
พลิกชีวิตใช่ไหมพลิกชีวิต เอ้า แย่ลงเหรอเป็นยังไงอยากรู้เลย
ใช่ใช่ จากเหตุการณ์ที่เกิดความผิดพลาดของการโอนเงิน
โอนเงินเหรอ
ออกไปข้างนอกจากบริษัทนะครับไปข้างนอกแล้วมันเป็นการแบบโอนเงินแบบแทนที่จำนวนเท่านี้แต่เขากลับกลายโอนเป็นประมวลเป็นประมาณสิบล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม สิบล้านดอลลาร์สหรัฐนี่คือที่จำนวนที่โอนผิดเหรอครับ
ใช่
โหคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้สิบล้านก็ประมาณโอ้โหสามร้อยกว่าล้าน
นับไม่ถูกเลย โอ้โห
เยอะเยอะมากๆแล้วประเด็นคือ
เป็นยังไงครับเนี่ยแล้วโชคชะตาเป็นไง
บริษัทที่โอนไปหาครับเป็นบริษัทที่อยู่ในประเทศที่ชื่อว่าบอลคา
อ่า บอลคาอ่าบอลคาน
อ่านยากหน่อยนะบอลคา อ่าใช่ใช่
อ่าอ่าครับ
อ่ะซึ่งไอ้ตะกี้พี่พูดผิดข้อมูลผิดโทษทีโทษทีจริงๆอ่ะเขาต้องการโอนสิบล้านดอลลาร์แต่ว่าเขาโอนไปประมาณร้อยล้านดอลลาร์ด้วยกันยิ่งแย่กว่าเดิม
อ๋อจากสิบเป็นร้อย
ใช
แสดงว่าเพิ่มศูนย์ไปอีกตัวเพิ่มศูนย์ผิดชีวิตเปลี่ยนอ่า
่ ใช่ใช่ ใช ซึ่งแน่นอนแพะรับบาปครั้งนี้ก็คือยูสุเกะนั่นเอง
ครับ อ่าก็คือตัวเขานั่นแหละ
ใช่ ทีนี้ตัวเขาเองเนี่ยก็เลยต้องการที่จะทำทุกอย่างทุกวิถีทางครับเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำนะ
อืม โอ้
เออเขาเดิน
แล้วพิสูจน์ยังไงอะครับพี่จาย
วิ วิธีการพิสูจน์ง่ายๆคือก็เดินไปทางไปยังประเทศบอลคาแหละ
อืม อ๋อไปเลยไปเลยไปให้เห็นกับตา
ใช่ไปยังบริษัทนี้เพื่อที่จะดูสืบดูว่าไอ้เงินโอนเนี่ยส่วนเกินเนี่ยมันไปอยู่กับใครอยู่ที่ไหน
อืม ครับ อืม
อืมแต่ในระหว่างที่เขาหาข้อมูลตรงส่วนเนี้ครับ
อืม
เขาได้ไปพัวพันกับสิ่งที่มันยิ่งใหญ่และน่ากลัวกว่าเงินร้อยล้านดอลลาร์อีกนะ
สิ่งนั้นคืออะไรครับ
ผู้ก่อการร้ายครับข้ามชาตินั่นเองด้วยนะอืม
โอ้โหไม่น่าเชื่อเนาะจากการโอนผิดไปเชื่อมโยงกับผู้ก่อการร้ายได้ไงครับเนี่ย
ใช่ ใช่ซึ่งมันเป็นอะไรที่ที่มหัศจรรย์มากๆนะครับแต่ขอไว้แค่นี้แหละ
อืม โอ้โห
ที่เหลืออาจจะรบกวนให้ทุกๆคนน่ะลองไปติดตามใน Netflix ดูครับ
งั้นเดี๋ยวเราจบคลิปวันนี้เลยไหมครับใช่อยากอยากดูเลยอยากจะเก็บเป็นเป็น list แต่เอาไว้เป็น
อ่ะใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเนาะอ่าซึ่งมีทั้งหมดสิบ
list ดีกว่าเก็บไปเป็น list ดีกว่าเนาะ อืม
อี พี ด้วยกันเนาะ
สิบ อี พี ใช่ไหม
อืมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยยูสุเกะเนี่ยหรือนักแสดงคนนี้ที่เขาแสดงเนี่ยพี่ชอบเขาอยู่แล้วเพราะพี่เคยดูซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งมาเหมือนกันของญี่ปุ่นเหมือนกันเนาะแต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องนายธนาคารซึ่งพี่เชื่อว่าเขาแสดงดีมากๆนะ
อ๋อ อ่าอ่า ครับ อ๋อ ว้าวยิ่งทำให้อยากจะติดตามต่อไปเนาะ
อืม ใช่ใช่
แล้วเรื่องเนี้ยครับมันเชื่อมโยงกับเรื่องการเงินได้ยังไงเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า
อ๋อเรื่องการเงินนะถ้าคิดไวๆมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการรีวิวแผนการลงทุนหรือการลงทุนนั่นเอง
ครับ โอ้มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับพี่จ๋าอยากรู้เลย
อ่ะ ทีนี้ลองมาดูกัน
ครับ
ข้อแรก
อืม
การที่ยูสุเกะเนี่ยเขาทำการค้นหาสาเหตุของการโอนเงินผิดครั้งนี้
โอ้ที่ลงทุนไปเองเลยถูกไหมครับลงทุนไปที่อะไรนะบอลบอลคา
ใช่ ใช่เบาค่ะเบาค่ะ
บอลคาบอลคาบอลคาอ่า
อ่าเพื่อหาต้นตอของเงินที่หายไปเพื่อที่จะดูว่าเงินตรงส่วนนี้มันหายไปได้อย่างไรใครเอาไปหรือเปล่า
โอ้
มันก็เหมือนกับการลงทุนนะครับ
ครับ
หากลงทุนไปแล้ว
อืม
มันอาจจะขาดทุนอาจจะไปไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ
อืม ครับ
เราเองก็ต้องอย่าลืมตรวจสอบนะว่าสาเหตุที่มันขาดทุนเนี่ยหรือมันติดลบเนี่ยมันเกิดจากอะไร
อืม อ่า
เช่น เกิดจากความผันผวนของตลาดลงทุนหรือเปล่า
อืมอืมใช่
หรืออาจจะเกิดจากสิ่งที่ลงทุนนั้นมันแย่ผิดปกติไปเอง
อ่า
หรืออาจจะเกิดจากเราเองอ่ะขาดวินัยการสะสมหรือการลงทุนในแต่ละเดือนหรือเปล่า
อืม
ก็ต้องหาสาเหตุตรงส่วนนี้ก่อน
อาหาสาเหตุให้เจอนะครับว่าเกิดจากอะไรซึ่งมันก็มีหลายปัจจัยมากเลยเนาะ
อ่า ใช่ ใช่แล้ว
อืม
ถัดมาหาพอหาสาเหตุเจอแล้วข้อที่สองก็คือตรวจสอบด้วยว่าแผนการลงทุนปัจจุบันของเราอ่ะ
อืม
ยังใช้ได้อยู่หรือไม่อ่าถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องรีบเปลี่ยนแผน
อืม ครับ
อ่าเหมือนอย่างในหนังเรื่องนี้ครับในซีรีส์เรื่องนี้ครับยูสุเกะเขาเจออุปสรรคมากมายเลยแน่นอนแผนที่เขาเตรียมไว้บางครั้งมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย
อืม ครับ
นะครับเช่นจะไปขอเจรจาคืนเงินแค่นั้นก็พอ
อืม
แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น
อ๋อ
ตัวเขาเองเขาก็ต้องเปลี่ยนวิธีการที่จะเอาเงินกลับคืนมาให้ได้
อืม
การลงทุนก็เหมือนกันหากเราลงทุนไปแล้วเรารู้แล้วแหละว่าสาเหตุที่เราไปถึงไม่เป้าหมายที่เราไม่ไปถึงเป้าหมายได้เนี่ยเกิดจากอะไรเนี่ย
อืม
ถัดมาเราก็ต้องตรวจสอบแผนการของเรานะว่าเป็นอย่างไรยังโอเคอยู่หรือเปล่าถ้าไม่โอเคเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง
อื ม อ๋อ ครับ
นะครับ
ข้อสามอะครับ
ข้อที่สามแน่นอนพอเราได้ข้อหนึ่งข้อสองข้อที่สามก็ต้องเป็นกำหนดเป็น
อืม
action plan ออกมา
อ่า
เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายอันนี้ให้ได้
ครับ
อ่าอย่างเช่นของยูสุเกะเนี่ยจุดเด่นจุดหนึ่งที่เขามีเนี่ยคือเมื่อเขาคิดว่ามันไปไม่ถึงเป้าหมายแล้วเนี่ยเขาจะมีการวางแผนกำหนดแผนการใหม่หมดเลยอ่าแล้วก็ลงมือทำตามแผนใหม่ทุกครั้งที่เขาทำออกแบบไว้
อืม ครับ
เพื่อที่จะได้เงินมาเพราะสุดท้ายเนี่ยเขามองว่าถ้าเขาไม่ได้เงินคืนมาเนี่ยโชคชะตาชีวิตเขาอะจบลงแน่นอน
อืม
อืมก็เหมือนกับการลงทุนเนี่ยแหละการวางแผนการเงินเนี่ยครับแผนใช่ว่าพอได้แผนแล้วมันจะจบเนาะ
ครับ อืม
ถ้าเราไม่ได้ทำการกำหนด action plan ว่าเราจะทำอะไรกับแผนอันนี้เข้าไปด้วยเราก็จะไม่รู้ว่าเราต้องเราจะต้องทำอะไรกับมันอย่างไรนะครับซึ่งพี่มองว่าทั้งสามข้อเนี้ย
ครับ อืม
เราไม่ใช่ว่าทำจบหนึ่งถึงสามแล้วก็เลิกเลยนะ
อืม
แต่เราต้องคอยหมั่นทบทวนหมั่นตรวจสอบด้วยว่ามันยังมีอย่างนี้อยู่หรือเปล่าในแต่ละปีเพื่อที่จะดูว่าทิศทางที่เราเดินเดินไปยังเป้าหมายเนี่ย
ครับ
มันยังสามารถเป็นทิศทางที่ยังไปถึงเป้าหมายได้นะครับ
ว้าว
อืมค่อนข้างจะยาวนานหน่อย
ไม่ ยาวนานแต่ไม่น่าเชื่อเนาะว่าหนังเรื่องหนึ่งหรือซีรีส์เรื่องหนึ่งเนี่ยโอ้โหเราสามารถมาเชื่อมโยงได้
อืม ครับ ใช่
โป๊ะเชะขนาดนี้
จริงๆ ใช่ถูกครับถูกครับอ่ะทีนี้ชัยบอกแล้วเชื่อมโยงได้อยากลองให้ชัยสรุปให้ฟังหน่อย
อืม ก็สามข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับที่พี่จ๋ายมีพูดมาเนาะก็หนึ่งค้นหาสาเหตุที่เกิดขึ้นให้เจอเพราะว่าสาเหตุนี้มีหลากหลายประเด็น
อืม อืม
เราต้องค้นหาสาเหตุเพื่อที่จะไปข้อที่สองครับ
อืม
เราจะได้มาตรวจสอบแผนการปัจจุบันว่าถ้าแผนการปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถทำได้เนี่ยเราก็อาจจะต้องรีบชิงเปลี่ยนแผนเพื่อรับมือเนาะ
อืม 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 ครับ
ทั้งข้อค้นหาได้แล้วถ้าแผนไม่เป็นไปตามหวังเปลี่ยนแผนแล้วจากนั้นเราถึงมากำหนด Action Plan หรือแผนปฏิบัติการเพื่อจะทำให้เราบรรลุเป้าหมายที่เราต้องการนั่นเองนะครับ
อืม อืมเยี่ยมเลยครับชัยอ่ะอีกนิดนึงฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อย
สิ่งที่อยากจะฝากทิ้งท้ายแล้วก็สิ่งที่เราพูดไปอ่ะหากทุกท่านฟังแล้วแล้วเกิดไม่ได้เอาไปปรับใช้เนาะในไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นปีเนาะหรือว่าจะเป็นช่วงไหนๆก็ตามเนี่ย
ครับ อืม ไปลงมือทำ อืม ครับ
เราก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปปรับใช้จะได้หมั่นตรวจสอบแผนการเงินของตัวเองเนาะว่าแผนการลงทุนอย่างน้อยก็ปีนึงกี่ครั้งดีครับพี่จ๋า
อืม ปีหนึ่งปีละครั้งก็ได้
ปีละครั้งก็พอเนาะเพื่อที่ที่เราจะได้รู้ว่าเรายังอยู่ในทิศทางหรือเส้นทางที่จะนำพาเราไปยังเป้าหมายนั้นได้นั่นเองครับ
ครับปีละครั้งก็พอ โอเค
ยังไงวันนี้ก็เราจบแล้วเนาะไม่มีอะไรต่อแล้ว
จบแล้ว <laughs> จบแล้วครับ
ยังไงก็วันนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วก็ใน อี พี หน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ